กันสับสน เปิดกฎเปลี่ยนตัวไทยลีกหลังรีสตาร์ท เปิดกฎระเบียบว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนตัวสำรองของศึกฟุตบอลไทยลีกหลังมีกำหนดวันรีสตาร์ทในช่วงโปรแกรมที่เหลือของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกได้รับอนุญาตให้สามารถดำเนินจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศไทยได้อีกครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยจะต้องแข่งขันแบบปิดสนาม ไม่ให้แฟนบอลเข้าชม ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยการจำกัดเจ้าหน้าที่ นักเตะ สตาฟโค้ช ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ล่าสุด บริษัทไทยลีกจำกัด ได้มีการจัดประชุมร่วมกับสโมสรสมาชิกเพื่อแจ้งเรื่องมาตรการให้แต่ละทีมได้รับทราบและนำไปปฏิบัติเมื่อการแข่งขันกลับมาเดินหน้าอีกครั้งเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นอกเหนือจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คือเรื่องของโควต้าการเปลี่ยนตัวนักเตะระหว่างเกมการแข่งขันจากปกติเปลี่ยนได้ สาม คน เพิ่มเป็น ห้า คน รองรับโปรแกรมแข่งขันที่จะเตะแบบติดๆกัน ที่จะมีเกมกลางสัปดาห์ถึง ห้า นัด เพื่อเร่งให้ลีกจบฤดูกาลภายในเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ โดยทางฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกออกมายืนยันว่าจะมีการเพิ่มโควต้าเปลี่ยนตัวสำรองในแต่ละเกมเป็นจำนวน ห้า คน ซึ่งแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนตัวได้ สาม ครั้ง ไม่รวมช่วงของการเปลี่ยนตัวระหว่างพักครึ่งเวลา สำหรับการแข่งขันในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ หรือการแข่งขัน เพย์ออฟ ที่อาจจะมีการต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที จะอนุญาตให้สามารถเปลี่ยนตัวเพิ่มได้อีก หนึ่งคน และเปลี่ยนได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่รวมก่อนเริ่มต่อเวลา และพักครึ่งต่อเวลา แต่ในกรณีที่หากทีมไหนยังใช้โควต้าเปลี่ยนตัวไม่ครบ สาม ครั้ง ในช่วงเวลา เก้าสิบ นาที ก็จะรวบยอดมารวมไว้ในช่วงของการต่อเวลาพิเศษด้วย